ค่ะ สวัสดีค่ะ คุยให้คิดกับนิสกรนะคะ วันนี้น้องมาพามาเที่ยวที่ครัว บ้านสวนนะคะ พักผ่อนกันค่ะ มาพักที่ รีสอร์ทแถวบ้านนะคะ เป็นไงบ้างคะ เออ เลิศนะคะ ก็เดี๋ยวมากินกาแฟกันนะ เดี๋ยวพาไปดู บรรยากาศแสงมันไม่ค่อยมี ค่ะที่มาที่นี่ มันอยู่บริเวณชายนานะคะ เดี๋ยวขากลับจะพา ไปดูว่าที่พักเป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวดูบรรยากาศ มากินกาแฟแล้วก็ ก็มาเที่ยวอะค่ะ <laughs> พูดง่ายๆ หาบรรยากาศดีๆ นี่ไงคะ อ่า พระมาเที่ยวก็ต้อง ดูดีและมีความสุขตาม อัตภาพรอกาแฟอยู่ น้ำก็ยังไม่ได้ตั้งแน่เลยนะ แล้วก็มาเที่ยวมาดู ซิว่าเป็นยังไงถ้านั่งน้องก็นี่นะคะ การออกกำลังกายหุ่นน้องก็โอ้โหดีขึ้นอย่างที่เห็นนะ เราดูไปเรื่อยๆนะ นั่งรอก็โอ้โห ให้ดูหุ่นดีกว่า เออ ให้ดูหุ่น นี่นะ ออกกำลังกาย ค่ะ ได้ยินเสียงเขาทำกาแฟนะคะ เลิศมาก บรรยากาศดี นะคะ ก็พามาเที่ยวกัน กินกาแฟกันค่ะ ก็ให้ดู หุ่นน้องนะคะ ใกล้เสร็จแล้ว รอไป อืมนาฬิกาน้อง เอามาข้างนี้ พาเดินไป รอบๆดีกว่าเนาะเผื่อใครอยาก จะมาเที่ยวที่นี่นะ บรรยากาศ ก็ดีมากดีมากๆดีมากๆดีมากๆจริง จะเที่ยวไป ยินดีต้อนรับ อากาศสวยงาม ชื่อว่าเอ่อครัวบ้านสวนนะคะ บรรยากาศก็จะดี มีต้นหญ้า ปลูกอยู่ข้างหน้า นี่น้องทำหลายคลิปมากเลยเพราะว่ามันเป็นวันหยุดนะคะ มันจะเป็นบรรยากาศ ชาวนานะคะ ชื่อครัวบ้านสวนนะ เป็นท้องทุ่งนานี่ก็ พามาเดินนะคะเป็นร้านเล็กๆนะคะ นี่น้องก็มา ยืนบริเวณทุ่งนาแล้วค่ะถ้าใครอยากมาเที่ยวก็ มา พักได้นะคะไม่ยากเกินไป มีนกกระสา ค่ะน้องก็รอกาแฟนะคะก็ มาที่รีสอร์ทนี้ก็เดินออกมานะคะหาวิวธรรมชาติสวยงาม นะคะก็ มีนกกระสาด้วยนะคะ ชีวิต มีความสุขค่ะ กับนิชกรนะคะ สี่สิบสี่วันกับการออกกำลังกายแล้วก็เนี่ยแหละค่ะหาธรรมชาติหา สิ่งที่มันเป็นชีวิตสิ่งที่จะทำให้เรา มีความสุขนะคะกาแฟเริ่มจะเสร็จละ นะคะก็เดินเข้าไปที่รีสอร์ทก็มา เยี่ยมทักทายนะคะมาดูว่าเขามีลูกค้าไหมเป็นยังไงบ้างเข้ามาจากถนนใหญ่แปดร้อยเมตรนะคะก็ทักทายนี้เป็นครั้งแรก ปกติจะขับผ่านนะคะวันนี้ก็มาทานกาแฟที่นี่เลยมา ใช้บริการ นะคะก็ บอกเลยมีความสุขมาก ต้นไม้ใบหญ้านะคะอันนี้เฮ้ยขอถ่ายรูป กับต้นหญ้าหน่อย บรรยากาศนี่แบบดีมากเนาะ เออ ความสุขของคนนะคะใครจะรู้ว่าจะตายวันตายพรุ่งนะคะก็เอาชีวิตมาให้มันมีความสุขซะเลย ตั้งแต่วันนี้ถ้าชีวิตมีความสุขวันนี้พรุ่งนี้มันก็ดีค่ะ พาไปดื่มกาแฟกัน ใกล้จะได้แล้วมั้งค่ะ ยุงกัด กาแฟของน้องเดี๋ยวเราถ่ายกับกาแฟเนาะไปดูนะคะว่าที่นี่มีผัดไทยกุ้งสดนะคะเจอคนรู้จัก
มีมีไอ้นั้นด้วยต้มไส้เนื้อ
<laughs> ร้าน ร้านอร่อย นะคะต้มไส้เนื้อนะคะเดี๋ยวพา
แต่วันนี้ไม่ได้ต้ม
ดูแม่ค้านะคะอันนี้ฝีมืออร่อยมากอยู่เดิมบางต้องไปกินถึงกำมะเชียนผู้ว่าก็มากำมะเชียนก็ไปทานได้นะคะ <laughs> นี่นะจ๊ะผัดไทยสูตรไทยๆจริงๆน้องไม่รู้จักนะคะแต่ว่ามีเพื่อนที่อยู่เทศบาลเนาะเออคนนั้นน่ะ
อืม
พาไปตอนที่เอารถไปฉีดโควิดใช่ไหม
ใช่ใช่ อืมอืมใช่
ก็เลยติดใจนะคะวิธีการผัดผัดไทยโหมาเจอนี่มีสองสาขานะคะที่กำมะเชียนแล้วก็ที่นี่ครัวบ้านสวนมาได้รีสอร์ทราคาประมาณเท่าไหร่อะรีสอร์ทนะคะ
ห้องละห้าร้อย
ห้องละห้าร้อยเป็นประมาณมีน่าจะประมาณสิบห้าห้องเนาะก็บรรยากาศก็ให้ดูแล้วเนาะอาหารก็ง่ายๆกาแฟสดตอนเช้า
อาหารก็อร่อยเนี่ยเนี่ยสามสิบบาทถูกด้วย
นะคะอาหารอร่อย อ่าโฆษณาหน่อย
ผัดไทยสามสิบผัดไทยกุ้งสี่สิบ
แม่ค้าคนสวย <laughs> หนูเอากุ้งนะ
เอาเลย
ใช่ไม่เป็นไรใส่เกินไปได้ค่ะคิดได้
ได้ได้ได้
อร่อยเฮ้อะ <laughs> เดี๋ยวได้มาบ่อยๆเพิ่งจะรู้ว่าเขาอยู่ตรงนี้นะครับวันนั้นไปที่กำมะเชียนก็ไม่เจอนะคะไม่ได้ทานอยู่เดิมบางต้องปั่นจักรยานไปกินถึงกำมะเชียน
อืม อันนี้ไม่ต้องปั่นแล้ว
อร่อยนะอันนี้รับประกันค่ะถ้าใครมาสุพรรณบุรีเดี๋ยวจะพาไปทานนะนี่ก็บรรยากาศรอบๆเป็นครัวรวมอาหารเช้าหรือเปล่าจ๊ะห้าร้อยหรือว่าแยก
ไม่ไม่มีอาหารเช้ามีแต่กาแฟ
กาแฟนะคะอาหารเช้าก็มันจะมีบ้านเรือนไทยแล้วก็พักได้จริงเนาะแต่ละแต่ละห้องก็เอาขาจุ่มน้ำได้มีอาหารปลาให้ไหมจ๊ะ มีกากหมูด้วย อ๋อเขาขายก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเดี๋ยวมาได้มากินอีก
เตี๋ยวน้ำตกต้มยำ เตี๋ยวไก่รวนสูตรผู้ใหญ่คุย ต้มไส้เนื้อ
<laughs> โฆษณาขายเยอะๆ
<laughs>
อันนี้ที่กี่ไร่จ๊ะ ประมาณ
สี่ประมาณสี่
อ๋อ แล้วนั่นคือคนพี่คนกำคนกำมาเชียนหมดเลยเหรอ
จ้ะ
เนี่ย คนกำมาเชียนหมดเลยเหรอ
คนลำบาง
ที่ คนเดิมบางอ่ะ พี่เป็นคนเดิมบางเหรอ
พี่อากำเจียนพี่พี่มาอยู่พี่กระพากุ้งนี่นี่
นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาลงใส่จาน
กุ้ง
กุ้งอ่ะ
กุ้งหมู
เดี๋ยวก่อน เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวทานมาจาน
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวแป๊บ
ต้องใส่พริกไทยด้วยนะ นี่แม่ค้ามา
มะนาวจ้า
ทำมาให้ดูแลถึงที่มีมะนาว ก็เป็นกันเองนะคะ มาพักที่สุพรรณมาทานอาหารอร่อยเช้าเช้าเช้านี้น้องก็
ได้
กาแฟแล้วก็ผัดไทยกุ้งสดค่ะ มาแม่ค้า ดูแลดีมาก อาหาร